สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้ฟาร์มหนูพุกยักษ์สกลนครได้เดินทางมาที่ ฟาร์มหนูพุกยักษ์สกลนครสาขาอำเภอไชยวานจังหวัดอุดรธานีนะครับก็ในช่วงนี้นะครับท่านผู้ชมจะเดินทางไปไหนมาไหนก็ต้องระมัดระวังกันนิดนึงนะครับก็ save ตัวเองแล้วก็ save คนที่เราจะไปหาด้วยนะครับก็ดูแลเรื่องสุขภาพเพราะว่าช่วงนี้การระบาดของโควิด -19 เริ่มมาแล้วรอบ2แล้วก็ต้อง ดูแลเรื่องสุขภาพแล้วก็พยายามสวมอุปกรณ์ป้องกันก็คือเรื่องของแมสนะครับช่วยกันนะครับแต่ว่าในพื้นที่ของตรงนี้นะครับอำเภอไชยวานเนี่ยก็คือยังเป็นพื้นที่ สีเขียวอยู่นะครับ ในจังหวัดอุดรธานีเนี่ยตอนนี้เรื่องของโควิด -19 ก็ มารู้สึกว่าจะมี1คนแต่ว่า อยู่ทางอีกโซนหนึ่งนะครับไม่ใช่ฝั่งนี้นะครับผมก็เดินทางมาตรงนี้ก็ไม่มีความเสี่ยงเท่าไหร่ก็เดินทางมาวันนี้ครับเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมนะครับ ไปดูกันว่าฟาร์มหนูพุกยักษ์สกลนครสาขาอำเภอไชยวานเนี่ย เลี้ยงหนูแล้วเป็นยังไงนะครับได้คุณภาพไหมพิกัดตรงนี้อยู่ตรงไหนนะครับเดี๋ยวเราจะไปทำความรู้จักกับเจ้าของฟาร์มกันครับ สวัสดีครับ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  ท่านผู้ชมครับนี่ก็คือเจ้าของฟาร์มทั้งสองท่านของฟาร์มหนูพุกยักษ์สกลนครสาขาจังหวัดอุดรธานีอำเภอไชยวานนะครับนี่คือหนึ่งท่านพี่ผู้ชายเดี๋ยวให้พี่ผู้ชายแนะนำตัวก่อนนะครับ
ครับ ครับผมไพกิจศรีแพงครับ
ครับ
เป็นเจ้าของฟาร์มที่นี่ครับ
ครับ พิกัดตรงนี้ของเราเนี่ยชื่อหมู่บ้านอะไรครับตรงนี้
บ้านหนองแวง
บ้านหนองแวงนะครับ
ครับตำบลไชยวานอำเภอไชยวานครับ
ตำบลไชยวานอำเภอไชยวานจังหวัดอุดรธานีนะครับเบอร์ติดต่อที่นี่มีไหมครับเบอร์ติดต่อ
062ครับ
ครับ062ครับ
160ครับ
160
3140ครับ
3140นะครับคุณพี่ชื่ออะไรครับ
ไพกิจครับ
คุณพี่ไพกิจเนาะชื่อเล่น
กิจเฉยๆครับ
ชื่อกิจเนาะพี่กิจนะครับถ้าใครมาแถวนี้ก็น่าจะอยู่ที่นี่มานานแล้ว <laughs> น่าจะรู้จักนะครับมาถามหาพี่กิจก็น่าจะเจอแล้วก็คุณพี่ผู้หญิงครับตอนนี้ช่วยดูน้องเฟื่องฟ้าอยู่
ชื่อพี่นิยมนะคะ เบอร์โทร 0854210105 ใช้ได้ทั้งสองเบอร์เลยค่ะ
ท่านผู้ชมครับสำหรับฟาร์มหนูพุกยักษ์สกลนครสาขาไชยวานเนี่ยเป็นฟาร์มสาขาย่อยของจังหวัดอุดรธานีนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยผมไม่ได้เดินทางมาส่งพันธุ์หนูเองแต่คือรับพันธุ์หนูจากสาขาหลักจังหวัดอุดรอยู่บ้านน่าจะเป็นบ้านโนนงามเนาะ
ใช่ใช่ครับ
บ้านโนนงามนะครับผมอำเภอกุมภาวาปีนะครับแล้วก็รับพันธุ์หนูส่วนหนึ่งจาก ที่ไหนบ้างนะครับตอนนี้ผมว่าสั่งมา2ที่เนาะ3ที่กับสาขาหลักอุดร
สามที่ครับ สามที่ครับ
3ที่เนาะก็มี ที่ไหนนะครับ
ภูพาน
มีสาขาภูพานนะครับแล้วก็
ก็กุมภาวา
กุมภาวาปีนะครับสาขาหลักแล้วก็
ก็ พนา
พันนานิคมนะครับ3 ที่แล้วก็
ครับ สามที่
รวมหนูทั้งหมดในกี่ชุดครับเริ่มต้นตอนแรก ที่ลงพันหนู
56ชุด
56 ชุดนะครับท่านผู้ชมเริ่มต้นแบบอลังการเลยนะครับ <laughs> บอกว่าเริ่มต้นแบบอลังการเลยปกติเนี่ยคือชุดลูกฟาร์ม1ชุดเนี่ยก็คือจะเป็นหนู ผู้หนึ่งเมีย2ในจำนวน10ชุดแถม1ชุดก็เป็น11ชุดแต่อันนี้คือจัดมาชุดใหญ่เลย
ครับ ครับ
นะ <laughs> 3ชุดใหญ่เลยนะครับ
ครับ
ก็มาลงพันหนูแล้วก็เลี้ยงตอนนี้เริ่มได้ผลผลิตบ้างหรือยังครับ
ได้ ขยายออก ขยายแยกจากแม่ก็ประมาณ5-6บ่อแล้วครับ
6 บ่อแล้วเนาะ
แล้วก็ออกอีก เยอะอยู่
ออกเยอะอยู่เนาะแต่ว่าเราเลี้ยง
เป็น 10 กว่าแล้ว
ยังไม่นานเนาะ
ยังไม่นานครับ
กี่ปีแล้วครับเอาไม่ใช่กี่ปี <laughs>
<laughs>
กี่เดือนนะต้องถามว่ากี่เดือนแล้วครับตอนนี้
วันที่ วันที่ 4เดือน8ครับ
วันที่4เดือน8
ครับ
เดือนนี้เดือน12 8 9 10 11 12 4เดือน
ครับ4เดือนแล้ว
ครับเริ่มได้4เดือนแล้วก็เริ่มมีผลผลิตออกมาให้เห็นแล้วนะครับแต่ว่า ในระหว่างเลี้ยง มันก็จะมีปัญหา
ครับ
<laughs> เนาะเจอปัญหาอะไรบ้างเล่าให้ท่านผู้ชมฟังหน่อยครับ
มันมีเป็นขนร่วงมั่งเนาะ
หนูขนร่วงนะครับหนึ่งเลยคือหนูขนร่วงแล้วก็ปัญหาอะไรอีกบ้างครับ
ครับแล้วก็ ไอเหมือนกับมีอะไรแดงๆกัดนี่แหละครับ
เหมือนมีอะไรแดงๆกัดนะครับท่านผู้ชม
ไม่รู้อะไรไม่รู้ชื่ออะไรก็มีแค่นี้ครับ
มีแค่นี้เนาะปัญหาแล้วอย่างอื่นมีอีกไหมครับหรือว่ามีปัญหาแค่เรื่องเดียวตั้งแต่เลี้ยงมา4เดือน
มีเรื่องเรียนนี่ด้วยครับ
มีเรื่องเดียวนะครับคือปัญหาเนี่ยผมจะให้คำแนะนำไปด้วยเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าทางนี้ก็ได้โทรไปสอบถามแล้วก็ผมมีโอกาสได้เดินทางมาจริงๆแล้วสาขาไชยวานอยู่ใกล้ๆผม
ครับ ครับ ครับ
นะครับก็คือเดินทางไปก็คือไม่ไกลกับอำเภอสองดาวนะครับวันนี้ก็
ไม่ไกล ครับ
เห็นทางนี้บอกว่ามีเลี้ยงไปแล้วมีปัญหาก็คือทุกคนที่เริ่มต้นนะครับเป็นมือใหม่
ครับ
เราไม่ใช่มืออาชีพเนาะผมเองผมเริ่มต้นก็เริ่มจากการศึกษา
ครับ ครับ
บางครั้งเนี่ยลูกฟาร์มมีปัญหาอะไรเนี่ยผมให้คำปรึกษาได้เพราะว่าผมเจอมาก่อน <laughs> ก็คือจะนำประสบการณ์ตรงนี้ครับมาถ่ายทอดแล้วก็มาแชร์แบ่งปันกับลูกฟาร์มแล้วก็ให้ท่านผู้ชม นะครับได้รับฟังร่วมกันแล้วก็ถือว่าเป็นความรู้ที่มาแชร์มาแบ่งปันกันนะครับปัญหาของหนูที่มันมีขนร่วงแล้วก็จุดแดงๆเนี่ยปัญหาของมันเนี่ยคือมันจะมาจากบ่อเลี้ยงส่วนหนึ่งนะครับที่ บ่อเราเปียกชื้นแล้วก็มีเชื้อรามีแมลงนะครับ คือพวกเชื้อราพวกแมลงต่างเนี่ยพอหนูมัน กินอยู่ในบ่อเนี่ยพอเชื้อราต่างๆมันเข้าไปที่ขนหนูตัวหนูเนี่ยมันก็จะเกิดอาการคันนะครับแล้วมันก็กัดแทะเกาทีนี้มันก็ทำให้ขนร่วงไอ้เล็บมันเนี่ยครับคมๆมันก็จะเป็นแผล พอแผลเกิดแผลแล้วเนี่ยพวกเชื้อราในบ่อเลี้ยงไปเกาะที่แผลมันก็เกิดลุกลามเป็นโรคผิวหนังมันก็เลยทำให้ขนร่วงนะครับเกิดขนร่วงขึ้นมาอีกอย่างหนึ่งก็คือพวกข้อที่2ก็คือพวกแมลงนะครับแมลงเนี่ยมันจะมีหลายแมลงนะครับเห็บไรหมัดก็มีนะครับคือสัตว์มีขน เนี่ยมันจะมีพวกเห็บไรหมัดซึ่งเราสามารถป้องกันได้โดยการใช้แป้งกันเห็บหมัดสุนัขนะครับก็โรยเข้าไปที่ตัวหนูหรือว่าโรยที่บ่อนะครับก็คืออันนี้ก็คือสาเหตุของ หนูขนร่วงส่วนหนึ่งนะครับ แมลงเนี่ยก็คือจะมีพวกยุง ด้วยนะครับยุงนี่ก็มีผลค่อนข้างเยอะนะครับ
อืม ครับ
ถ้ายุงชุมเนี่ยเราใส่ฟางลงไปเยอะๆในบ่อ
อืม
นะครับให้หนูมันพอได้ซุกได้อะไรได้นะครับคือเป็นเหมือนมุ้งเป็นเหมือนผ้าห่ม นะครับก็จะช่วยได้ในระดับหนึ่งนะครับช่วยได้นะครับคือเวลายุงไปกัดเนี่ยมันก็เป็นจุดแดงๆนะครับ กัดปุ๊บเหมือนคนนะครับ เวลายุงกัดคนคนที่แพ้มากแพ้น้อยนะครับบางคนกัดนิดเดียวเนี่ยเป็นตุ่มขึ้นมาเป็นแผลแดงๆเห็นรอยแดงๆนะครับหนูก็เหมือนกันแล้วมันคันครับทีนี้ <laughs> มันก็เกาอะไรของมันมันก็เกิดปัญหาตรงนี้ก็คือเกี่ยวกับขนร่วง
ครับ
นะครับข้อที่3ครับก็คือเกี่ยวกับพวกอาหารของเราด้วยส่วนหนึ่ง คือบางครั้งเนี่ยเราให้กินอาหารที่ วิตามินอะไรต่างๆเนี่ยไม่เพียงพอมันก็สามารถทำให้เกิดตรงนั้นได้แต่ว่าก็เป็น ไปได้น้อยอยู่นะครับน้อยอยู่ส่วนของอาหารเพราะว่าส่วนมากเราก็ให้กินพวกอาหารเม็ด อาหารหมูอาหารอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เสริมด้วยพวกข้าวโพดอะไรพวกนี้ เข้าไปมันก็ โอเคก็คือสารอาหารครบถ้วนดีอยู่นะครับวิตามินต่างๆแต่ว่า ถ้าให้ข้าวโพดแห้งอย่างเดียวไม่ได้นะครับ <laughs> ให้กินเยอะเกินไปก็คือบางที หนูมันก็จะไม่สมบูรณ์แล้วก็ควรที่จะมีเสริมพวกอาหารเม็ดเข้าไปด้วยนะครับนี่ก็คือปัญหาที่ทางฟาร์มหนูพุกยักษ์สกลนครสาขาไชยวานได้เจอนะครับแต่ว่าเราก็สามารถแก้ไขได้นะครับไม่มีปัญหาทีนี้เดี๋ยวจะให้ทางคุณพี่กิตเนาะเรียกว่าพี่กิตเนาะให้คุณพี่กิตเนี่ยได้พาชมว่าฟาร์มของเราเนี่ยเลี้ยงดูผลงานซะหน่อยดูผลผลิตของฟาร์มซะหน่อยนะครับ นี่ก็คือพันธุ์หนูที่คุณพี่กิตนะครับได้เอามาเลี้ยงแล้วก็ขยายพันธุ์นี่ก็คือเป็นส่วนหนึ่งนะครับ อันนี้จะเป็น ผู้หนึ่งเมียหนึ่งนะครับในบ่อนี้นะครับ นี่ก็คือพันธุ์หนูส่วนหนึ่งนะครับที่คุณพี่กิตได้เอามาเลี้ยงนะครับก็มีการจับคู่เอาไว้เป็น1ต่อ1มี1ต่อ2นะครับก็แยกเอาไว้นะครับอาหารที่คุณพี่กิตให้ก็ตอนนี้ก็จะเป็นเน้นเป็นข้าวโพดแห้งนะครับเป็นหลักเพราะว่ามีแหล่ง <laughs> เรียกว่ามีแหล่งใช่ไหมครับ
ครับ
มีแหล่งอาหาร
ครับ
นะครับมีแหล่งอาหารก็เลย
ข้าวโพดเยอะ
ข้าวโพดเยอะก็เลยเน้นอาหาร เรื่องของการ save ต้นทุนลดต้นทุนก็จะเป็นข้าวโพดเป็นหลักแต่ว่าตอนนี้ผมแนะนำให้ ควรปรับมาใช้เป็นหัวอาหาร <laughs> เพิ่มขึ้นเนาะเพราะว่า มันจะได้มีสารอาหารที่เพียงพอหน่อยนะแต่ให้กินเฉพาะข้าวโพดแห้งอย่างเดียวเดี๋ยว มันจะผอมเกินไปเนาะ
ครับ
อันนี้ก็คือส่วนหนึ่งเนาะ
อันนี้แนะนำ
อันนี้ ตรงนี้เนาะ ก็มี บ่อนี้นะครับ อันนี้ให้ผลผลิตแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋ออันนี้มีผลผลิตแล้วด้วยนะครับแต่แม่เขาจะดุๆหน่อย อันนี้ลูก นี่นะครับนี่คือรุ่นลูก ที่เราเลี้ยงแล้วก็มีผลผลิตขึ้นมา คือ4 เดือนเนาะพี่คุณพี่กิตเนาะ
ครับ
เพราะว่า4 เดือนเนี่ยก็ถือว่ายังไม่นานเนาะ
ยังไม่นานครับ
เราได้ขายได้จำหน่ายออกไปบ้างหรือยังครับ
ยังครับยังไม่
คือเลี้ยงตอนแรกเนี่ยทุกคนจะมีคำถามว่าเลี้ยงหนูเนี่ยจะไปขายที่ไหนตอนนี้กังวลบ้างไหมครับที่ลงหนูเยอะๆเนี่ย
ครับ ไม่ ไม่กังวลเลยครับมีแต่
มีคนเข้า
ไม่มีหนูขาย
กลัวไม่มีหนูขายเนาะ
<laughs> ครับไม่มีหนูขาย
มีคนเข้ามาถามไหมครับ
เดี๋ยวเยอะเลยครับมาทุกวันเลย
เยอะเลยใช่ไหมครับ แต่หนูเราไม่มี
แต่หนูยังไม่มียังไม่พอได้ขาย ครับ
คือผมตอนแรกผมเห็นลงหนูเยอะๆผมก็เป็นห่วงนะเอ๊ะ
อ่า
ลูกฟาร์มคนนี้ ทำไมลงหนูเยอะจังไม่กลัวเรื่องการขายบ้างเลยหรือเปล่า <laughs> เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยนะท่านผู้ชมมักจะกลัวเรื่องของการขายว่ากลัวจะขายไม่ได้แต่สำหรับโดยส่วนตัวผมเองผมไม่ค่อยกังวลเพราะว่าคือเราทำการตลาดอยู่แล้ว
<laughs> ครับ ครับ
นะครับเรื่องของหนูเนื้อหรือว่าพ่อแม่พันธุ์เนี่ยผมไม่กังวลเท่าไหร่แล้วก็ผมจะมีการทำการตลาดช่วยลูกฟาร์มด้วยนะครับสำหรับฟาร์มหนูพุกยักษ์สกลนครนะครับถ้าใครอยากจะเข้าร่วมกลุ่มกับเราก็ยินดีให้คำปรึกษาเนาะ
ครับ ครับ
ถ้าอย่างอยู่บริเวณใกล้เคียงตรงนี้ก็สามารถเข้ามาดูงานที่นี่ได้เลยนะครับที่อำเภอไชยวานนะครับ
ครับ
ตำบลไชยวานนะครับเดี๋ยวไปดูกันต่อครับว่ามี ที่ผลงานของคุณพี่กิตเนี่ยได้ทำเอาไว้เนี่ยระยะเวลา4 เดือนเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ เดี๋ยวขอชมเพิ่มเติมหน่อยครับ ระบบน้ำของเราเนี่ยของคุณพี่กิตเนี่ยก็จะเป็นระบบ เป็น ก๊อกน้ำหมูเนาะ เรามาพูดถึงเรื่องของการเริ่มต้นแล้วก็การ ลงทุนเขาเรียกว่าการทำธุรกิจการเลี้ยงหนูนาเนี่ยมันจะมีเริ่มต้นแบบ ต้นทุนน้อยแล้วก็ลงทุนแบบต้นทุนสูงนะครับคือ
ครับ
แล้วแต่ต้นทุนของแต่ละคนความพร้อมไม่เท่ากันเนาะ
ครับ
อย่างคุณพี่กิตเนี่ยก็คือเคยทำคุณพี่กิตเคยทำธุรกิจมาก่อน
ครับ <laughs> เคยทำ
<laughs> นะคือทำธุรกิจ คุณพี่กิตทำก่อนหน้านี้ทำอะไรบ้างครับ
เป็น ขนส่งครับ
ทำขนส่งเนาะ
ขนส่งครับ
ครับก็ทำขนส่งมาก่อนแล้วก็พอจะมีทุนแล้วก็มา ปรับเปลี่ยนอาชีพหาอาชีพเสริมเพิ่มเติมนะครับ
ครับเสริมครับ
อาชีพเดิมก็ยังทำอยู่เนาะ
ทำอยู่ครับ
ครับทำอยู่แล้วก็เลี้ยงหนูนาเป็นอาชีพเสริมก็จะพอมีทุนแล้วก็มาทำตรงนี้เราก็จะมา พูดคุยกันในเรื่องของต้นทุนนะครับที่คุณพี่กิตทำตรงนี้ต้นทุนเป็นยังไงบ้างเราทำยังไงบ่อเลี้ยงของเราทำแบบไหนนะครับแนะนำกับท่านผู้ชมหน่อยครับ
ครับ ทำก็ บ่อเลี้ยงก็ สั่งบ่อมาแรกก็ประมาณ100บ่อเนาะ
100 บ่อนะครับท่านผู้ชมเริ่มต้น100
ครับ
บ่อนะครับ
ครับ <laughs>
ครับ
100บ่อแล้วก็
ครับก็200ท่อเนาะ
200 ท่อ
200 ท่อครับ
ครับ ก็ต้อง ทำไปเรื่อยๆก็
ตอนนี้มีกี่บ่อแล้วครับ
ต้อง เฉพาะบ่อเลี้ยงนี่ประมาณ60กว่าครับหก
60 กว่าเนาะ
ครับ ครับ60 กว่า
ครับที่มีหนูอยู่ก็ที่ผมดูก็เกือบเต็มทุกบ่อมีบ้างที่กำลังลงเพิ่มเติมก็ยังไม่ได้ใส่พันธุ์หนูเนาะ
ครับ ครับ ครับ
ครับแล้วทีนี้ต้นทุนครับคุณพิกิตตรงนี้
ครับ
1บ่อเนี่ยต้นทุนเท่าไหร่ครับที่ไชยวานเพราะว่าราคาอุปกรณ์ไม่เท่ากันเนาะ
ครับ
ครับ
บ่อหนึ่งบ่อหนึ่งนี่ก็120
ท่อน120 เท่ากับผมเลยนะครับเพราะว่าท่อนบนนี้นะครับท่านผู้ชมก็คือ120บาทใช่ไหมครับ
ครับท่อนหนึ่ง 120 ครับ ครับผม
120บาทท่อนล่างก็120บาทอันนี้เรามาเทพื้นเอาใช่ไหมครับหรือว่ายังไงครับ
ครับ ครับเทพื้นเทไว้แล้วครับ
เทพื้น อ๋อพื้นเทมาแล้วแล้วก็เราเอาท่อวางเลย
ครับเทไว้แล้ว ครับท่อวางเลย
อ๋อท่อมาวางเลยแล้วก็เจาะท่อใส่อุปกรณ์ให้น้ำใส่ท่อน้ำทิ้งเข้าไป
แล้วก็ ครับ
คุณพิกิตต้นทุนต่อ1บ่อตรงนี้เนี่ยครับ ที่เราเห็นกันอยู่เนี่ยนะครับ ราคาประมาณเท่าไหร่ต่อ1บ่อครับ
ตก ถ้ารวมก๊อกรวมอะไรแล้วก็ประมาณ ตกประมาณ300เนาะ
300เนาะ
ครับ
ครับทำเอง
ทำเองครับ
นะ <laughs> เพราะว่า
ทำ <laughs>
คืออย่างนี้ครับท่านผู้ชมคือการทำบ่อเลี้ยงหนูเนี่ยถ้าเรามีความสามารถทางด้านฝีมือช่างเราทำเองมันจะถูกแต่ว่าถ้าจ้างเนี่ยก็คือประมาณค่าแรงมันสูงในปัจจุบันนี้นะครับ
ครับผม
ก็เลยทำให้ต้นทุนเนี่ยแต่ละฟาร์มเนี่ยจะไม่เท่ากันนะครับก็ คุณพิกิตตรงโรงเรือนตรงนี้ต้นทุน ของโรงเรือนที่เราทำอันนี้ตั้งใจทำเป็นฟาร์มเลี้ยงหนูหรือว่าตั้งใจทำเป็นอย่างอื่นครับตรงนี้
ต้อง มันมีอยู่แล้วครับตรงนี้มีอยู่แล้วครับ
อ๋อตรงนี้มีอยู่แล้วเนาะตรงนี้มันเป็นพื้นที่สำหรับอะไรครับ
รถ เป็นโรง ครับโรงจอดรถครับ
อ๋อเป็นจอดรถพวก
ครับ
10 ล้อเทรลเลอร์อะไรพวกนี้นะเพราะว่าคุณพี่กิตทำขนส่งอยู่นะครับ
รถ10 ล้อ10เทรลเลอร์ครับ ครับผม
ก็แต่ว่าตอนนี้ก็คือน่าจะปิดแล้วล่ะสำหรับหนูโดยตรงเลยผมว่า
พอดี รถ ครับ <chuckles>
<laughs> จอดรถส่วนตัวนะครับแล้วก็เลี้ยงหนูนะครับเพราะว่าเห็นทำโรงเรือนต่อไปด้านหน้าคือตอนนี้ก็10
ครับ ใช่ครับ
ล้อเข้าไม่ได้แล้ว
ครับ 10 ล้อจะไปจอดที่อื่นแล้ว <chuckles>
<laughs> ครับ ครับ โครงการของพี่กิตเนี่ยคือจะคิดจะขยายฟาร์มต่อเติมเพิ่มเติมอะไรอีกไหมครับหรือว่าจะเลี้ยงเท่านี้ก่อน
ก็คิดว่าจะไปเรื่อยๆอะครับ
ครับคิด
ขยายไปเรื่อย
ครับครับเพราะว่ามันไม่มีหนูไม่พอนะขนาดอันนี้คือขนาดคือตอนนี้ก็คือประมาณกี่บ่อแล้วนะครับ
ๆยัง ครับยัง ประมาณรวมทั้งหมดก็เหลือ
ครับ
ประมาณ60กว่าเกือบ70นี่แหละมั้ง
60เกือบ70 บ่อนะครับท่านผู้ชม
ครับ ทั้งลูกมัน
ครับคือตอนนี้เนี่ยก็คือหนูมันก็ไม่พอขาย
ครับไม่พอ
มันมีคน คือผ่านไปผ่านมาเนี่ยคนขับไปผ่านมาเนี่ยก็เห็นป้ายเนาะเขาก็เข้ามาถาม
ครับ ครับ ครับเข้ามาทุกวันเลย
คือ ขนาดไม่ค่อยได้โพสต์
<chuckles>
<laughs> คือท่านผู้ชมสามารถเข้าไปติดตาม ผลงานนะครับที่
ครับ
ของหนูพุกยักษ์สกลนครสาขาไชยวานเนี่ยได้ที่ Facebook หนูพุกยักษ์สกลนครสาขาอำเภอไชยวานนะครับจังหวัดอุดรธานีนะครับก็สามารถเข้าไปติดตามได้นะครับ
ครับ ครับ
แต่ว่าไม่ค่อยโพสต์ครับ ไม่ <laughs> ค่อยโพสต์
<chuckles> เล่นเล่นโทรศัพท์ไม่ค่อยเก่งครับ
ไม่มีหนู เล่นโทรศัพท์ไม่ค่อยเก่งนะครับ
<chuckles>
แต่ว่าก็ ไม่มีหนูขายด้วย
ครับไม่มีหนูขายครับ
<laughs> ก็เลยไม่ค่อยได้โพสต์นะครับ
ยังไม่อยู่ตัวเท่าไหร่
คือ ครับยังไม่ค่อยอยู่ตัวเท่าไหร่เพราะว่าเพิ่งเริ่มต้นนะครับ
ครับ เพิ่งเริ่มต้นครับ
ครับแล้วเราเริ่มต้นเยอะด้วยเนี่ยเราก็ต้องให้เวลากับการศึกษาเรียนรู้ตรงนี้หน่อย
ครับ ครับ
แล้วก็เราไม่ได้ทำอาชีพเดียวเนาะ
ครับ
แล้วก็ล่าสุดนี้ท่านผู้ชม มีจับอีกหนึ่งอาชีพแล้วครับ
ครับ <chuckles>
<laughs> รู้สึกว่าจะมีวัวนมเข้ามาเพิ่มอีก
ครับกำลังเริ่มแล้วครับ <chuckles>
<laughs> เริ่มแล้วนะก็ไปได้ครึ่งทางแล้วก็จะลงวัวแล้วเนาะ
ใกล้จะลงมาแล้ว
ใกล้จะลงพันวัวแล้วเพิ่มเติมเพราะว่าเลี้ยงหนูอย่างนี้ท่านผู้ชมก็คือเห็นบ่อเยอะๆอย่างเงี้ยคือจริงๆอย่างคุณพี่กิตเนี่ย จัดวางระบบเอาไว้หมดเลย
ครับ
มันก็เลยทำให้เวลาเราเหลือ
ทำง่ายครับ
ครับคือ
ไม่ได้ทำอะไรมาก
ไม่รู้ <laughs> ไม่ได้ทำอะไรกับมันมากเราก็ต้องหาอะไรที่มัน
เสริม
ยังมีแรงอยู่นะท่านผู้ชมมันก็ต้องหาอะไรทำหน่อย
ครับยังพอมีเวลาทำ
พอมีเวลาเหลือแล้วก็หาอาชีพอื่นทำเสริมกันไปด้วยนะครับเพราะว่าจะมานั่งเฝ้าหนูอย่างเดียวไม่ได้ตังค์
<chuckles>
<laughs> เพราะว่าหนูมันก็ใช้เวลาดูแลแค่วันหนึ่งก็แค่ประมาณชั่วโมงเดียวก็ไม่ถึงด้วยซ้ำผมว่าเนาะ
ครับ
ครับไม่ถึงด้วยซ้ำแค่เติมอาหารเนาะ
ครับ
ครับก็
ทำง่ายครับ
ครับทำง่ายอยู่สำหรับฟาร์มหนูพุกยักษ์สกลนครสาขาอำเภอไชยวานก็วันนี้ได้เดินทางมาคือมาเยี่ยมชมแล้วก็ มาให้ข้อมูลเพิ่มเติมมาให้คำปรึกษานะครับเกี่ยวกับการเลี้ยงหนูคือทางลูกฟาร์มมีปัญหาแล้วก็ยินดีเข้ามาให้คำแนะนำนะครับคืออยู่ใกล้กันด้วยแหละอยู่
ครับ ครับ
<laughs> ใกล้กันด้วยแล้วก็ช่วงนี้นะครับท่านผู้ชมอย่าลืมโควิดมาแล้วนะครับ
มาง่าย ครับ
อย่าลืมนะครับรณรงค์ช่วยกันสวมแมสด้วยนะครับสวมแมสด้วยไปไหนมาไหนก็ ช่วยกันดูแลสุขภาพนะครับ จริงๆพื้นที่ตรงนี้ก็ไม่มีหรอกโควิด
ครับไม่มี
นะแต่ว่าเราก็ช่วยกันป้องกัน save ตัวเองนะครับ save ตัวเราด้วย
ครับ
save คนข้างๆเราด้วยนะครับ
ครับ
ด้วยความห่วงใยจากฟาร์มหนูพุกยักษ์สกลนครนะครับ
ครับ
สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็มาเยี่ยมชมแล้วก็มาแบ่งปันข้อมูลความรู้กัน
ครับ ครับ
ในเบื้องต้นนะครับแล้วก็มาให้คำแนะนำลูกฟาร์มสำหรับวันนี้นะครับฟาร์มหนูพุกยักษ์สกลนครนะครับ ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมในช่อง YouTube นะครับหนูพุกยักษ์สกลนครนะครับฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ในช่อง YouTube หนูพุกยักษ์สกลนครด้วยนะครับผมจะมี เรื่องราวต่างๆนะครับเกี่ยวกับการเลี้ยงหนูนะครับมาแบ่งปันแบบนี้เรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมแล้วก็ทีมงานหนูพุกยักษ์สกลนครสาขาอำเภอไชยวานต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนคลิปนี้สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีคนทางนี้ด้วยครับสวัสดีครับ <laughs> ไม่ค่อยได้พูดคุยกันเลยทางนี้ <laughs> ดูน้องเฟื่องฟ้าอยู่นอนอยู่นะครับโอเคครับลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ